มันจุได้ประมาณสิบกว่าคันหมดแหล้ว ปั้นสะดุ้งหัก ขาสะดุ้งมาซั่นซะ ตอนนี้ มามื้อนี้กาทักทายสบายดีพี่น้องเส้นเก่าเส้นเคยคือเก่าเนาะพอกับแม่น้องโซคือเก่าพี่น้องเอ๋ยเวลาเริ่มคือเก่านั่นแหละเวลาตอนแดงๆเนาะมื้อนี้กาแม่น้องโซก็ขึ้นจากลำนาพี่น้องเอ๋ยแต่ว่าแม่น้องโซก็สิไปหาอยู่หากินกะว่าสิไปตึกสะดุ้งพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าน้ำกะลงแน่กะคือว่ามากมากพี่น้องเอ๋ยว่าสิไปตึกสะดุ้งเพราะว่าแม่น้องโซก็บ่ได้ไปโดนเด้อตึกสะดุ้งก็ได้ไปกะบ่ได้ไปผู้เดียวพี่น้องเอ๋ยไปกับครูฮักครูแพงแม่น้องโซคือเก่านั่นละคือพ่อน้องโซเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก่อนไปก็แม่น้องโซก็กราบขอขอบคุณเนาะพี่น้องฝั่งไทยขอขอบใจพี่น้องฝั่งลาวแล้วก็กราบขอขอบคุณพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็คือกันที่เขามาติดตามรับชมช่องของแม่น้องโศกเนาะมาเป็นกำลังใจให้แม่น้องโศกตลอดมากะขอกราบขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวรุ่นไปนะแม่น้องโศกพี่น้องเอ้ยว่าแม่น้องโศกสิได้บ่ป่ามื้อนี้นะไป
สำบายดีพี่น้อง ไปตึกสะดุ้งเด้อพี่น้อง
สิไปตึกสะดุ้งมื้อนี้เดี๋ยวรุ่นไปนำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิมานบ่ไปเพราะว่ายานมันค่ำ
ไป
ตอนนี้ก็แม่น้องโศกก็ได้มาฮอดเซเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าข้ามบ่ได้ อือน้ำท่วม หอดน้ำฤดูน้ำท่วมนะก็ไปยากมายากพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮือก็อยู่พังพุ่นแม่น้องโซกต้องยืนถ่าเฮือซะก่อนจังสิได้ข้ามได้ไปตึกอยู่พุ่นเฮาต้องไปตึกอยู่บ่อนแม่น้องโซกเคยตึกอยู่พุ่นเห็นบ่ แม่นนั่งถ่าเฮือนี่ก็สิค่ำแล้วบ่พี่น้องเอ้ยบาดนี้ เพื่อเฮือสิมา ส่วนบักใหญ่ก็อยู่พังพุ่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเขาเจ้าแล่นก็ส่วนหลายก็จะมีแบบ รถที่ว่าจะข้ามเป็นรถคันใหญ่เขาเจ้าจึงจะข้ามมาได้แต่ว่าเฮาขี่ก็จะขี่เรือลำน้อยถูก แต่ว่าเขาเจ้าอยู่พังพุ่น แต่ว่าแม่น้องโซกอยู่พังอันอยู่พังบ้านเจ้าของข้ามระหว่างอันบ้านแม่น้องโซกกับหาเมืองคงเซโดนพี่น้องเอ้ย คันยามนี่ต้องขี่เรือขี่เรือกะเฮาบ่แม่นได้ว่าสิได้ข้ามดาราพี่น้องเอ้ยเฮาต้องจ้างเงินอือเฮาต้องได้จ่ายเงินซะก่อน ค่าไปยี่สิบพันค่ามายี่สิบพันไล่แล้วสี่สิบพันกีบพี่น้องเอ้ยแต่ว่าถ้าเป็นเงินไทยกะ ทั้งค่าไปค่ามากะ เกือบอันโอ้เกือบร้อยพุ่นได้พี่น้องเอ้ย ไปต่อครั้งหนึงน่ะ น้ำให้จัดผ่านอยู่ แต่ว่าทั้งครัวใหม่ก็อยู่เทิงพุ่น แต่ว่าเพิ่นสร้างทันได้แล้วพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าปีใด พูนครัวใหม่ก็ได้แต่ว่าเพิ่นสร้างบ่ทันได้แล้ว ห่วย เรือก็บ่ข้ามมาจักเทื่อ นั่งท่าเรือนี่แม่นสิค่ำเด่นน่ะบ่อยู่นี่เหรอ บ่ได้กินปลาหรอกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สิบ่ได้ตึกสะดุ้งกับน้ำขามเรือบ่ได้นี่แหละ ตอนนี้กาเฮือก็กำลังแล่นข้ามมาแหละทางแม่น้องโซก็นั่งถ่ายอยู่พี่น้องเอ้ยสีครึมๆจะน้อยเพราะว่าอันฝนตกมื้อนี้ก็ตกเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยพายุเข้าเออเบิ่งในท้องฟ้าครึ้มเบิดทีบตกแต่ว่าก็บ่ได้แห้งดอกพี่น้องเอ้ยเพราะแต่ไปไสบ่ได้เพราะแต่ว่าเปื้อนว่าซั่นซะเรือไก่สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยแม่น้องโชคสิได้ข้ามแล้วมาฮอดไปไว้แน่ฟ้าวสิไปตึกสะดุ้งเหรอนั่งท่าสิค่ำสิมืดเด่นนี่ดอกเรือกะลำใหญ่เติบพี่น้องเอ้ยบรรจุได้ประมาณอันรถจักรกะประมาณบรรจุได้ประมาณสิบกว่าคันพุ่นแหละตอนนี้รถก็ออกเบิดได้แม่น้องโซก็สิได้เข้าเฮือแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ตอนนี้ก็ได้ข้ามแล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อสิข้ามได้เกือบค่ำสิได้กินอยู่บ่ปลามื้อนี้เนาะ
จะแปลกเนี่ยวะต้นแง่นี่
ส่วนซุมนั้นก็สิเป็นเรือเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาเจ้าเปลี่ยนเที่ยวกันแต่ละมื้อก็บ่แม่นสิว่าลำเดียวแล่นเบิดมื้อได้พี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าเปลี่ยนเที่ยวกันมื้อละลำมื้อละลำว่าซั่นซะหลายเจ้า
แต่ผู้หญิงอันนี้เนาะที่ว่าจะอะไรวะแม่ของมันเป็นเกี่ยวกับอีแม่ก็น้องแหละคอยมีเอ้ยน้องสามคนยิ่งยิ่งคนกลางกำลังแป้ง
ฮอดฝั่งแล้วบาดนี้ตอนนี้กาแม่น้องโซก็ได้ออกแต่เฮือเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยไปหาตึกสะดุ้งก่อนบัดนี้เพราะว่ายามมันค่ำเพื่อข้ามได้ก็เกือบค่ำเออสิได้กินบ่ปลามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพื่อข้ามเพื่ออะไรนี่ก็ได้ทางพ่อน้องโซแล้วก็ย่างก่อนนะพุ่งเดี๋ยวกางสะดุ้งก่อนบัดนี้โอ้ยคันสะดุ้งแม่น้องโซหักใส่ยางมัดเอาพุ่นจับดีๆที่ล่ะเพื่อกลางสะดุ้งแล้วนี่ก็แม่นคำพี่น้องเอ้ยแต่ขาเหือกก็แห้งว่ะเอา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  ตอนนี้ก็ย้อนสะดุ้งเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตะลอเบิ่งว่าสิถือบ่บัดนี้ ฝนยิบยับยิบยับมาแล้วเด้ฝนนี่ก็ได้ ตอนนี้ก็ฝนก็ตกมาเลยพี่น้องเอ้ย ตกเบิดมือเบิดเบ้นพี่น้องเอ้ยฝนก็ได้หมานอยู่บ่น้องโชคสิได้กินแดงอยู่บ่มื้อนี้เหรอล่าสุดตอนนี้ก็กู้แล้วพี่น้องเอ้ยสะดุ้งก็ได้บ่กู้จะได้ไปมาบ่เป็นคันสะดุ้งหักเหลือแต่สามกิ่งตึกบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยสิได้มื้อบัดนี้แต่ว่ายังยืนท่าเหืออยู่ข้ามบ่ได้พี่น้องเอ้ยสวยคักมื้อนี้พี่น้องเอ้ยประมาณแล้วคันสะดุ้งก็หักคันสะดุ้งก็หักพี่น้องเอ้ยสิได้ไปหาแนวใหม่แล้วมากินแรงบัดนี้แต่ว่าปลากะหลายๆเติบกำลังหลายๆโตโอ้ยกะสิว่าหลายโตอิหยังพี่น้องย่อก็กำลังได้สามเทื่อหักโปะนี่ปลาก็ได้กำลังได้หน่อยนึงเดี๋ยวไปหาแนวใหม่ไปมากินแดงบัดนี้ตอนนี้ก็เฮือขามมาหาแม่น้องโซกเด้อพี่น้องเอ้ยก็สิได้ข้ามแล้วบัดนี้ก็เกือบค่ำเกือบมืดแต่ว่าสิไปหาหยังมากินแดงก็เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็แม่น้องโซกก็ได้ข้ามมาฮอดพังนี่พี่น้องเอ้ยก็สิได้มื้อบัดนี้ว่าสิไปเบิ่งหน่อไม้ได้เออมาสิเบิ่งหน่อไม้ว่าอันมื้อต้มจ้ำแจ่วมื้อแลงจักสิได้จักบ่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปหาเบิ่งหน่อไม้ก่อนคันบ่หาก็จักสิกินหยังพี่น้องเอ้ยหาแต่ว่าสิได้ปลามื้อนี้ก็บ่ได้ซ้ำโบเวพี่น้องเอ้ยคันสะดุ้งก้านก้านสะดุ้งพี่ซั่นซะเนาะก้านสะดุ้งก็หักพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินซ้ำเดี๋ยวไปเบิ่งหน่อไม้ซะก่อนเพราะว่ายามมันค่ำหลังจากตึกสะดุ้งบ่ได้การพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินแดงแล้วก็มาหาเบิ่งว่าสิได้เฮ็ดพอน้องโซ่ไปจะได้มีอยู่บ่ มาแวเบิ่งเห็ดเพิ่นว่ามีอยู่อยู่ไสมีอยู่ เห็ดขาว ปาดเห็ดขาวพุ่นพี่น้องเอ้ย เห็ดจนพูนอยู่ โอ้เห็ดขาวน้ำ โอ้ข่อยสิเมิน โอ้โหย นี่เห็ดขาว โอ้ย ข่อยฮู้ว่าสิออกข่อยก็มาเก็บเจ้าแต่เดี๋ยวนั้นก็ดีเด้ บ่ไปเด้อเด้อันตึกสะดุ้งพี่น้องเอ้ยไปตึกสะดุ้งก็สวยซ้ำพี่น้องเอ้ย คันสะดุ้งหัก ขาสะดุ้งว่าซั่นซะ อือหือ เห็ดขาว แม่น้องโซเก็บเห็ดขาวส่วนแม่น้องกิ๊บเพิ่นเก็บเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย อืม บ้านเพิ่นเห็ดปวกออกหลายแต่ว่าบ้านแม่น้องโชคนี่บ่ทันละออก ปาด
เปื่อยนั่น
ปาดเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดขาว เห็ดขาวน้ำบ้านแม่น้องโซเอิ้น
ตกซะ
ปลาตกออกหลายคักพี่น้องเอ้ยฮัตตะว่าสิได้กินป่าเลยนะการสะดุ้งปะทักได้กินเห็ดแทนพี่น้องเอ้ยมื้อแลงนี่
เบิดดอกใหม่ๆแซ่บอ๋อตูนเฮ็ดเมนูหยังนี่
ได้บักหลายเติบล่ะหาเตาอีทว่าสิไปเบิ่งหน่อไม้พี่น้องเอ้ยมาพอเฮ็ดซะก่อนกะนวลเฮ็ดโดดเดียวตอนนี้กาแม่น้องโซก็เก็บเฮ็ดแล้วเลยพี่น้องเอ้ยก็สิได้เมื่อก่อนเฮ็ดกะได้หลายเติบเดี๋ยวให้เบิ่งเฮ็ดก่อนนี่ดีๆเฮ็ดกะดินี่เฮ็ดกะได้หลายเติบพวกแกงแดงอยู่โอ้ได้บักหลายโอเคเดี๋ยวแม่น้องโซเมื่อก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาพ้อกันอยู่เฮือนบ่ได้บัดนี้ตอนในการแม่น้องโซก็ได้ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยอาบยังเรียบร้อยอาบน้ำอาบยังใส่เครื่องเรียบร้อยแม่น้องโซเปียกพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งเติบตอนว่าตึกสะดุ้งค่ะเออเครื่องจนเปียกมากก็อาบน้ำเปลี่ยนเครื่องเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวก็สิได้หาให้อยู่เฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินกะสิได้สิแกงเฮ็ดพี่น้องเอ้ยหาทำอีว่าสิได้กินปลาเลยพี่น้องไปตึกสะดุ้งบ่ได้ปลาซ้ำเออกะมีบาดได้บาดบ่นั่นแหละเนาะไปหากินกันดิพี่น้องเอ้ยก็สิได้คู่บาทกะโอ้กะหลายเด้อเนาะโอเคเดี๋ยวไปหาอันล้างเฮ็ดแกงก่อนพี่น้องเอ้ยวันนี้เดี๋ยวถอกเฮ็ดอันตัดตีนแกงก่อน เฮ็ดก็ได้บักหลายเติบน้องเอ้ยปลาตัวเกือบเต็มซ้ำเดี๋ยวมันโศกตัดตีนมันก่อนแล้วก็สิด่างแล้วก็แกง เดี๋ยวตัดตีนเฮ็ดก่อน เฮ็ดกับปลาตัวหลอกใหญ่ดอกเต แม่น้องโศกกินเฮ็ดขาวส่วนแม่น้องกีบเพิ่นกินเฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ยอื้อกระทั่งออกคุ้มได้ยินว่าเพิ่นว่าช่วงนี้หลายๆอดีบ้านแม่น้องกีบเพิ่น เฮ็ดปวกออกหลายอดี เป็นตาแม่น้องโศกอยากไปเด้พี่น้องเอ้ยหากจักเสียจะได้ดำนากว่าทันแล้วเออ พุ่นแหละระดับเดือนเก้าเดือนสิบพุ่นแหละจะสิได้ขึ้นไป อันเสียหญ้ามันแม่น้องโศกแล้วพุ่นแหละจะสิได้ไปเสียอยู่พุ่นต่อ จะสิได้ขึ้นไปหาเพิ่นมาซั่นซะ เว้าแล้วก็เป็นตาม่วนพี่น้องเอ้ยนำแม่น้องกีบเพิ่น เฮ็ดออกหลาย ตอนนี้ก็เฮ็ดก็ตัดตีนเรียบร้อยเด้อพี่น้องเอ้ยก็ได้หลายเติบเลยพอได้แกงแดงอยู่เดี๋ยวล้างก่อน แกงใส่ผักคะ เฮ็ดขาวน้ำพี่น้องเอ้ยเพราะแต่มันถึงน้ำมันจะกลืนน้ำนะเห็นบ่ เนื้อมัน นี่ มันสิแตกต่างจากเห็ดขาวที่ว่าเราเก็บน้ำโตกลางไร่ ส่วนเห็ดกาล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันส่งมาตำหมักพริกก่อนเพราะว่าสิแกง โอเคผักพริกก็ตำแดกแล้วเดี๋ยวแกงก่อนมันนี่ เดี๋ยวเอาพริกใส่ก่อน เอาพริกใส่แล้วก็ปรุงมันนี่ใส่เกลือโอ้ย ลดเกลือความใส่พี่น้องเอ้ยเข้มคักบาดนี้ นัว น้ำปลาแดก เอาน้ำใส่จักหน่อย เฮาบ่ใส่ได้ได้แกงเห็ดนี่สมชื่อว่าเห็ดน้ำพี่น้องเอ้ยเพื่อเห็ดน้ำออก โอเคไปข้างไฟบัดนี้ โอเคเดี๋ยวทาแต่มันฟดแม่น้องโศกสิเอาผักขามาใส่บัดนี้ ตอนนี้ก็หม้อแกงเห็ดกับฟดเลยเดี๋ยวเอาผักขาใส่ก่อน ปาดผักขางามบ่ดีพี่น้องเอ้ย โอเคเดี๋ยวทาจะน้อยจากซีมเบิ่งบัดนี้ ตอนนี้ก็หม้อแกงเห็ดกับฟดเลยปาดตรง เดี๋ยวซีมมันก่อน อุ้ยหอมผักขาขนาด อืม หอมผักขาพี่น้องเอ้ย แซ่บคักโอเคปรุงก่อน เดี๋ยวตักแกงเห็ดก่อน เดี๋ยวทอดไข่ก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันแกงเห็ดบ่ค่อยได้ยานบ่พอกินทอดไข่ก่อน ไข่ก่อนเดี๋ยวตักทอดไข่ก่อนทอดไข่ก็สุกละนี่พี่น้องกับข้าวแดงแม่น้องสุกมื้อนี้กะได้แกงเห็ดพี่น้องเอ้ยบทสรุปบ่ได้แกงเห็ดกับทอดไข่มื้อนี้เออทอดไข่บำรุงเบาของคำเบาเบียเพิ่นแหน่จักหน่อยเออตัวนี้ก็สิเป็นแกงเห็ดถ้าว่าสิได้กินปลาคักๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินซ้ำอือโอเคมาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้องเด้อปลาโตปลาโตแกงเห็ดสดรสบอกของคำแซ่บคักแกงเห็ดนี่อืมใช่บ่อืมคักบอกของคำเพิ่นมาทอดไข่บ้าทอดไข่ก็ดีแท้
เอามาพี่
ในเวลานี้ก็แม่น้องโซก็ได้กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วกะคลิปนี้ก็ขอปิดลงเพียงส่ำนี้เนาะเพียงเนาะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เนาะแต่ว่าผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ให้แม่น้องโซนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปแน่แต่ว่าผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของแม่น้องโซก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามไว้ให้แม่น้องโซในเด้อพี่น้องเด้อ